ถามว่ารถคันนี้ออกอะไรก่อนเนี่ย <laughs> พอรถคันนี้แหละ หิมะไปเยอะเลย แค่ประมาณ แต่ยะ
โม่งเลยอะพอเหรอ
โมวัวควายเลยอะเนี่ย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมโบนะคะ วันนี้โบกับบนก็อย่าเดินไปสระว่ายน้ำเด้อ ซึ่ง หิมะเนี่ยเยอะมาก อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปอ่ะเดี๋ยวพอบ้านหลังนี้เด้ออะไรโอ้โห หิมะเปียงแบบ เปียงโอกาบนในซองมาดอ เนี่ยหิมะเปียงแบบ เปียงตะเอียบัว ถ้าตะกี้ทำอะไรขุดออกก็เห็นมากกว่านี้แน่เลย
คือเขาเดินมาได้อะต้องไปเดินบนถนนเลยแหละ
อันนี้นี่คือเขาก็ออกมาขุดรถกันแหละเนี่ย ถ้ามาขุดนี่มาได้เดี๋ยววันพุธไปทำงานมาได้อะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสอง บ่ายสองไปคือเนี่ยโอ๊ย สารแล้วเร็วมาก เอาหิมะขว้างหัวกันละ อันเนี้ยถ้ารถน้อยๆยังรถบนเนี่ยขึ้นดอยเนี่ยบ่ผ่านหรอกเนี่ย ยังรถโบก็ขึ้นนี่บ่ได้
เดี๋ยวก่อน มันจะออกจากที่จอดรถได้ไหม
บ่
มันออกมาได้
วันพุธ โอ้โหดู ต้นไม้ใบหญ้า <laughs> หิมะปกคลุม
โบดูนี่แหละ
ไหน กูรู้แล้วว่าจะทำอันเนี้ย ของมันเต่าคนเร็ว ของมันเต่า แกล้งคนอื่นเนาะ เราก็เดินมาประมาณกี่เมตรบนบนละขว้างเขาก็เจ็บหัว
ดูรถเขาฟรีขนาดไหม
เออหันละ เนินน้อยเดียวได้รถขึ้นมาได้อ่ะ เนี่ยเราไปช่วยเขาอยู่รถดีกว่าเนาะ
ไม่ต้อง
ขึ้นมาได้ เอา
อ๋อได้อยู่
อ๋อได้อยู่ ก็คือว่าอันตรายมาก ในการที่จะเดินทางไปไหนมาไหน อุ้ยอันนี้มีหอยติดแมวเนี่ย
เออ
หรือเปล่าแม่นเหรอหอยติดแมว
ยายหยุดนะหยุดหิมะมันตกลง
บ่ อุ้ย
ต้นไม้
โหต้นไม้งามมาก
ดูดิ
โอ้
<laughs> อุ้ย
รถก็รอให้โบไปก่อนนะ โบก็จ้า อย่างมาหัวละ
มึงไม่ต้อง
<laughs> มัน บนมันลากกลับไว้อันนี้นะ เดี๋ยว บนอันนี้นี่ถ้าขวางให้เจ็บเลยนะ โอ้โหบนอย่างมาเล่นแหงงั้นเหรอ อุ้ยมันงามมากเลยเนาะ อันนี้ต้นเนี่ยหมูเนี่ยมีหน่วยแดงๆด้วย ไม่น้อยเดียวอิดว่ะ โอ้ งามขนาด หิมะสูงไอ้แท้ ถามว่ารถคันนี้ออกอะไรก่อนเนี่ย <laughs> พอรถคันนี้เลยเหมือนรถคริสต์มาสเลยอะ โว้ <laughs> ขับรถเขา อุ้ยบนหัวต้นคริสต์มาสต้นนี้แหละอยู่เนี่ยเดี๋ยวถ่ายเหอะ
พนักงานค่ะ
หนึ่ง บน พอสวนสาธารณะได้
เดี๋ยวเราเดินไปพุ่นกันได้ดอก
เออ แต่โบคิดว่าถ้าเราไป ลงสระกลับมาแล้วตอนกลับไงเราลำบากอะ
ทำไมหนาว
หนาวอะ ตอนนี้ม่วนอยู่ ม่วนขนาด อุ้ย เขาต้องเอานี้มากั้นเลยแบบเนี้ยบุญ
ฮะ
แดงๆเนี่ย
เอามันมีอยู่แล้ว
เอาบ่เคยหันเลย
ก็นี่ยังบ่เคยหันไว้
เนี่ย
เล่นแต่โทรศัพท์ไง
อ๋อแล้วบนเมนนี้มีที่เล่นนะเนี่ยมันไม่ต้องเล่นแล้วเนี่ย อันนี้งานมีด้วย
จ้าจ้า
ตีวอลเล่ <laughs> ตีแล้วก็ตกเส้นหน้าเจ้าของไอ้ คนบอลลวกอ่ะ
ตอนนั้นนะเขาจำได้ที่ว่ามีกีฬาตำบลด้วย
เออ
<laughs> แล้วทีนี้ เขารู้ไงว่าเขาอะห้ามเบิกได้ใช่ปะใครจะข้ามมา
เออ เออ
เขาก็บอกว่าเสิร์ฟมาตรงนี้เสิร์ฟมาตรงนี้ตรงที่เขาอยู่อะ
ไม่หรอ
จำได้ปะ
เออเขาบอกได้ไป
บอกไป แล้วทีนี้เขาว่า เสิร์ฟมาตรงคนนี้เสิร์ฟมาตรงคนนี้ตรงนั้นก็เสิร์ฟมาติ๊กๆอะ
วะ ใช่หนูแค่นั้นเนาะ
เสี่ยงไป 10-0นะ
<laughs> สระว่ายน้ำนั่นเนี่ย ที่เราจะไป โอ้ ยังมันเป็นมัวมัวอ๋อ เป็นหยดน้ำดูเนี่ย ถ่ายมาจัดหมื่นมาตันหอน จะมีใครมาเล่นวะเนี่ย สระว่ายน้ำตอนเนี้ย ถ้ามีบัวกับบนนะแก โอ้วันแรกคนทักสุขภาพพวกนี้ยังวิ่งกันอยู่ ข้ามถนนกันเนี่ยบน ว้าย วันนี้นะท่านผู้ชมไอ้ที่หิมะมันตกหนัก ภูเขาไอ้ที่สกีรีสอร์ทมันก็เลยบอกเปิดนะ โอ้คนก็แย่งนักเหมือนกันด้วยนะ เขาเป็นแย่งมาก่อนบนนะ โอ้คนมาเล่น สระว่ายน้ำนี่กับปะเลอะโอ้น้องนี่บนถามเราไปไหนกะ บอก โอ้คนไทยอย่านักก็ตอนแรกกันนึกว่าคนไทยบ่ค่อยมีแค่สระว่ายน้ำเพราะว่าหิมะมันตก จนน่าบ่ใจเพราะ อยู่นอกนี่ยังได้ยินเสียงไง จอกแจกจอกแจกนะ อ๋ออันนี้เปิ้นกับเจ้าอย่างขุดไอ้ตี้ขุดหิมะออกจากรถกันเนาะ เอาเถอะม่วนขนาดบนเนี่ยข้ามไปเนี่ย ข้ามเนี่ยลงเนี่ย โอ้โหข้ามภูเขาหิมะจ้ะ
ระวังมืดเด้อ
จมจมจม โอ้ยสวยมากต้นนั้นน่ะ เขาติดไฟไว้เขายังไม่ได้เอาออกดูต้นนี้ก็สวยต้นแดงๆเนี่ย
ต้นเนี้ยเขาบอกเลยเอาไฟออก
บอก ไว้ทั้งปี เอาขี้ค้าน ไปหาเป็ดเห็นหน่อยเนาะท่านผู้ชมไปหาใกล้ๆ เป็ดนี่มันมีไข่ให้กินวะเนี่ย
มีแต่บ่มีใครมากิน
บอก
มันมีบ้านให้
บดเท่าไหร่ลงไปเลย
อ๋อ มันติดนะ
บอก
บัตตันละ
มาตอนแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ขอดู คนบนรั้วกันเนาะ เป็ดกาบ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 เป็ดอาบน้ำในคลองปลากระจ่องในมอง เพราะในมองมีหอยปูปลา <laughs> โอ้ย ปลา
เอาอาหารให้มันบ่
เฮ้ย
เอาหิมะขว้างให้มันบ่
บน อ่ะ
<laughs> เขาพอบ่หันเลย กล้องมันมืด
มันมืดแกะโอ้ยปอละปอละปอละหนาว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 โอ้ย โอ้ โอ้
เอ๊ะ
นี่เนาะ
<laughs>
บ้านหนูมีเล่นเนาะ โอ้โหโล เว้ยขึ้นไปบนเลย เว้ยขึ้นไปบนเลย
ขึ้นเลย
เอาชีวิตรอดจากของหิมะ
แล้วไปอันเฮารถย่ำหวงเด้อ บัดรอดละกลับมาตั้งเก่าเถอะ
ไอ้บอลอดท่านผู้ชม โอ้ โหหนาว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 ไปละ
เป็นโม่งเลยอะเหรอ
โง่บัวควายเลยอะเนี่ย ท่านผู้ชมไป
หิมะเต็มเสีย
ปันให้ก่อน กลับบ้านไปที่รองเท้าคู่นี้ใส่ไม่ได้อะ
อย่างเปีย
เปีย
เออบ่เป็นหยังข้างหน้าเขาเอง ดีนะโบบ่เอาคู่โบมา
โอ้ อันนี้มาถึงแล้วเด้อท่านผู้ชม ถ้าโบมีผ้าปิดจมูกกับบุญจะเข้าได้ปะเนี่ย
โอ้มีอยู่
โอ้ มีอยู่แก เข้าก่อน
บ่เป็นหยัง
เอามี เดี๋ยวใส่ผ้าปิดบังความสวยก่อน คนให้นักบนกันเด้อเลยเนี่ย แต่ว่าถ้าเราเข้าไปข้างในแล้วเอากล้องเข้าไปมันจะได้เนี่ย
บ่ได้ แฟน
เต้น ท่านผู้ชม ตอนนี้เราสองคนกะไปลงน้ำมาแล้วเรียบร้อย
2 ชั่วโมง
ใช้เวลาไป2 ชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้เราก็จะปีกแล้วเนาะ เพื่อนเขาออกต่างหากเราก็จะออกเนาะ เป็นธรรมดาละ โอ้โห แต่อันนี้แล้วไม่แต่กลับมาตั้งหมื่นละแต่หันว่าลมมันแหงไง พอหันว่าลมมันแหงทีนี้โบก็เลยว่า อันเฮารอแห่งกำนอกเพราะว่าลมมันจะเบาลง เป็นแม่มาใจเจ้า เป็นจะได้ละกับเนี้ยคือ ลมกับพัดหนาวก็หนาวเนาะ รถกับได้เอามา ย่างสิจ้ะ <laughs> คุณอันนั้นบนคนนำ ว้ายมื่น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 
อ้าว
นี่ไงว่าแล้ว ถ้าจะบ่รอด
<laughs>
ใส่ถุงมือกันเนาะ
เอา ฮะ
อันนี้แค่5 โมงแรงอะเนี่ยคือมันหนาวแล้วอะ โบว่าโบค่อยได้เต่าสักติ่งเนี่ย
ฮะ
ตอนนี้โบค่อยซ่าแล้วจ้าท่านผู้ชม
ฮะ
เพราะว่าตะเกียซ่าหน่อย เล่นหิมะ มาเดี๋ยวมาเอาละ เปี้ย ไปรถเกตหิมะ รถเกตหิมะก็รถตังหิมะเข้าใจละ เอาเป็นว่ารถเกตหิมะอย่างเดียวกับบอ เจ็บตีนแต่เด้อ มันต้องย่างเก่งตีนน่ะ จิกเอาอย่า ตรงนี้ก็เป็นที่โบขึ้นไปเล่นตะกี้เนี่ย เห็นเจ้อีเจ้า ตอนแม่แต่เจ้านี่คือ มันจะหิมะจะนักหน่อย ว่าเขายังไม่ได้เกตเนาะ มาเดี๋ยวนี้เขาเกตแล้วล่ะ เอ้าพอดูท่านผู้ชม มีเผื่อคนถีบจักรยานบนน่ะพอละ เดี๋ยว เขาพอปนเด้อ พอดู อ๋ออันนี้ห้อยล้อเขานะเจ้า อ๋อล้ออย่างก็ ล้อกันกระแทกไม่ใช่ ล้อหิมะ <laughs> เออไม่ใช่ ล้อกันหิมะเนาะ ถ้าเป็นล้อบาดายนี่อย่าไปเล่นเด้อโบเคยเล่นละเข่าแตก <laughs> มือแตกเข่าแตกอ่ะ อุ้ย ว้ายบนยังมันย่างอย่างเสียนเนาะ
ก็มีรองเท้า
เนี่ยอะไรบนวันนี้เราต้องเคาะหิมะรออะไรกันเนี่ย วันลูกตื่นมาตี 4สตาร์ทมาเหมือนจะมาสตาร์ทรถไงบน
ห้องนอนแล้วเหรอ
ตื่น6 โมงเลยตื่น6 โมงเช้าอ่ะ
โอ้โห
สตาร์ทรถแล้วเป็นชั่วโมงเลย
ป้าโทษจะบ้าเหรอ
เอา บนหมออันจะได้นี่น่ะ จะได้เก๊ะออกไอ้เดี๋ยวรถเนี่ยเขาเนี่ยยังคันนี้ออกมาได้เนี่ย อุ๊ยน้องแมว ความจริงแมวที่เอาคูเลเรียเขาบ่ใช่ออกนอกบ้านนะ ทำไมน้องแมวตัวนี้คือยังเดินได้ล่ะลูก แมวแมว แมวมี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  มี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  ของแมว แมวก็ตึงมาหันเนาะ อันนี้นี่คือบรรยากาศตอนนี้ประมาณ5 โมงแลงเนาะ5 โมงแลงนี่คือมืดหมดแล้วนะแต่ว่าหิมะมันตกไง ก็เลยทำให้มันดูสว่างไสว บนในจริงวิ่งขึ้นตันแมวเลย ว้าย ลมมา ลมตอนนี้คือถือว่าชิลมากคือบ่แหงนะถ้าลมแหงนะตอนตะก่อนน่ะเสาไฟฟ้าเยอะๆน่ะ โบได้เกาะนะ ตอนที่ยังผอมๆอ่ะ <laughs> แต่ตอนนี้บ่ได้เกาะจ้ะ มันจะอย่างนะ บ่ได้ย่างหรอก <laughs> เขาได้ย่าง
ไปเร็วๆ ติดแล้วนะเนี่ย